แต่จังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยก็หลายจังหวัดก็พลาดเป้านะแต่โอเคการเมืองมันมีแพ้มีชนะอะไรก็ว่ากันไปแต่จังหวัดหนึ่งที่แบบว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคุณนันทิยา นะนั่นก็คือศรีสะเกษเนี่ยศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ศรีสะเกษนี่โอ้โห ตอนลูก ไปหาเสียงใช่ไหมเลือกตั้งสสเปิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่า ก็ไม่สำเร็จ นะ พอมาพ่อเอาอีก นะไปไล่หนูอีก ปรากฏว่าศรีสะเกษนี่แข็งเป๊กเลยนะ นายกอบจ.ศรีสะเกษเนี่ย เป็น คุณพ่อของคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเนี่ยนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ชนะขาดลอยเลยนะ อันนี้แปลว่าพลังของ ทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทะลุทะลวงป้อมปราการที่แข็งแกร่งของ ศรีสะเกษได้นะครับแม้ว่าเขาไม่ได้ลงในนามพรรคก็ตามแต่ก็แหมมองปุ๊บก็รู้กันแหละนะ พอปิดหีบเรียบร้อยเนี่ยนะคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ไป ร่วมแสดงความยินดีนะที่ศรีสะเกษเลยนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตนเองเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่บุรีรัมย์ก็เลยถือโอกาสมาตรวจความเรียบร้อยในจังหวัดใกล้เคียงรอจนให้มีการปิดหีบเลือกตั้งรับคะแนนนับคะแนนเรียบร้อย ก็ทราบข่าวว่า เพื่อนฝูงพรรคพวกเพื่อนฝูงและคนในเครือข่ายเช่นอำนาจเจริญศรีสะเกษนะ วันนี้จึงไม่กลับบ้านแล้วแต่เลยตีรถต่อมาหาลูกพรรคที่อำนาจเจริญเพื่อมาแสดงความยินดี นะ และต่อมาเมื่อนางสาวไตรสุรีโทรศัพท์มาแจ้งว่านายวิชิตน่าจะชนะเลือกตั้งอบจ.ศรีสะเกษนะ ก็เลย มาแสดงความยินดีถึงที่ศรีสะเกษด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังคุณอนุทินชาญวีรกุลกันก่อนครับ
อะไรหัวหน้าเคยฝากไว้บอกว่า ถ้ามึงแพ้
มึงเอาที่กูหัว
มึงเอานี่กูหัวเดี๋ยวผมเอามาคืน
เราไม่มีสีไงครับ คุณวิชิตบอกแล้วว่าท่านนายกวิชิตบอกว่า ท่านมีสีเดียวคือศรีสะเกษ นะครับคำนี้มันมีความหมายยิ่งกว่า มนใดๆนะครับ คนศรีสะเกษ ผมเชื่อว่ายังมีความเชื่อมั่น ในความทุ่มเทความตั้งใจนะครับของท่านนายกวิชิต นะครับนี่ก็เรียกว่า ยิ่ง ยิ่งเก่า นะครับก็ยิ่งเก่า นะครับยิ่งเก่า ยิ่งมีพลังมีบารมีที่จะทำให้ความเจริญทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเราก็เห็นมาว่าในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมานี้ นะครับจังหวัดศรีสะเกษเจริญเติบโตขึ้นเป็นอันมากมีความเป็นเลิศในทุกๆด้าน นะ สร้างหนังยังเป็นเลิศเลย จำได้ไหมใช่ไหม เรื่องอะไรนะสัปเหร่อนะคนเนี้ยนะครับ มัวเดี๋ยวไปสร้างหนังนะ
แสดงว่าหลังจากนี้ไล่หนูจากศรีสะเกษไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
มาดีจะไปไล่ทำไมล่ะผมไปไหนผมไม่เคยมาร้ายเลยนะครับ ก็ อย่าไล่เลยครับ เลี้ยงหนูเอาไว้สักตัวหนึ่งนะครับ มาช่วยราชสีห์สะเกษนี่แหละนะครับแล้วก็ มั่นใจว่า ผมจะ ไอ้หนูตัวนี้เนี่ย จะทำให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษไม่มีความผิดหวังในการตัดสินใจที่ เลือกท่านนายกอบจ.วิชิตนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งที่ว่า ทีมงานสจ.ก็แทบ จะชนะ เข้าทุกเขตเข้าทุกเขตด้วยนะครับก็ไม่รู้จะกราบยังไงครับกราบผ่านหน้าทีวีนี่นะครับครับ
แม่เห็นปี๊บแล้วมันแสลงใจบางคนนะคุณอนุทิยาแต่คุณอนุทินเนี่ยเขาอธิบายเรื่องปี๊บนะว่าเขาบอกกับลูกน้องเขาบอกคนในพรรคที่พื้นที่ว่าอย่าให้แพ้นะเดี๋ยวเอาปี๊บคุมเดี๋ยวจะแจกปี๊บอะไรต่างๆเหล่านี้ ทีนี้นอกเหนือจากคุณอนุทินแล้วเนี่ย ผู้สมัครนะผู้สมัครก็พูดมีประเด็นนะครับ ผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษก็คือนายวิชิตไตรสรณกุลเนี่ยนะครับ นอกจากจะขอบคุณประชาชนอะไรแล้วเนี่ยก็ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยนะครับ ก็พูดถึง นายทักษิณชินวัตรนะบอกว่าขอฝากไปยังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกว่า ผมเองก็ตัวเล็กๆอยู่ในพื้นที่ เราเล่นการเมืองท้องถิ่นมา ในชีวิตก็ไม่เคยเห็นสภาไม่ได้เคยเป็นอะไรสสอะไรกับเขาเพียงแต่ถ้า ชอบพรรคเพื่อไทยก็เลือกกันไป ก็ฝากถึงท่านถ้าลงมายิ่งทำให้แตกแยกแล้วก็ต้องมาสู้กับคนท้องถิ่น ความแตกแยกก็เกิดขึ้นแน่นอนแต่เมื่อจบไปแล้วก็ไม่อยากคิดอะไร ปล่อยผมตัวเล็กๆบริหารจังหวัดของตัวเองเถอะครับ นะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคือเขากำลังจะบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองท้องถิ่นเนี่ยคนในจังหวัดก็ ว่ากันนะอาจจะมีหลายพรรคหลายอะไรแต่ก็เลือกตั้งเสร็จก็มาพัฒนาท้องถิ่นกันแต่ว่าพอ นายทักษิณซึ่งตอนนี้มีอำนาจคับบ้านคับเมืองเนี่ย ลงไปจังหวัดนั้นก็ฟาดลงไปจังหวัดนี้ก็ฟาดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณวิชิตบอกปล่อยผมไปเถอะนะอย่ามาอะไรกันเลยนะ จะได้ไม่ขัดแย้งกันนะครับ
ภูมิใจไทยตอนนี้ กำลังยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วมาแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆฟาดเรียบนะครับ
เงียบๆฟาดเรียบนะครับ
ทั้งสภาสูงสภาล่าง
<laughs> อา
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยหลังจากนี้และการเลือกตั้งในรอบถัดไปเนี่ย อุ๊ยถึงขนาดมีคนเขาวางเขาไม่เขาว่าเขาเรียกเขาวิเคราะห์ไว้เลยนะโอกาสที่คุณอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไปเนี่ยมันก็มีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
เออนะคะ กับบทบาทของภูมิใจไทย หลังจากนี้เป็นต้นไปกับสถานการณ์การเมืองในบ้านเรา